4 ราศีเซนส์แรงดวงแข็ง มีลางสังหรณ์แม่นมาก ปีนี้จะมีโชคจะเป็นราศีใดนั้นเชิญทุกท่านติดตามรับชมรับฟังได้ ดวงแข็งคือดวงที่ไม่หักล้มได้ง่ายๆ แคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสพื้นโตได้เสมอ หากมีใครคิดร้ายก็จะแพ้ภัยตนเอง โดยเฉพาะเมื่อผ่านพยันอันตรายมา ก็มักจะได้รับคำกล่าวขานว่าเป็นคนดวงแข็ง คุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ถูกรถชนรถเละ แต่คนรอดอย่างปาฏิหาริย์ถ้ารอดได้ คือดวงแข็งว่ากันว่าจะไม่ตายเพราะอุบัติเหตุหรือตายโหง จะตายเมื่อสิ้นอายุไข แม้แต่พวกผีสัมภเวสีก็เอาชีวิตไปไม่ได้ วันนี้ทางช่องของพวกเราจะได้นำเอาคำทำนายในปีพ.ศ. 2568 ว่าจะมีราศีใดนั้นที่ดวงแข็งและเซนส์แรงมีลางบอกเหตุที่แม่นมาก ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเรา ราศีแรก ที่ดวงแข็งสุดๆนั้น ก็คือราศีกุม คนที่เกิดในราศีกุมนี้ ดวงแข็งและเซนส์แรงมาก บางคนนั้นสามารถบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ฝันบอกเหตุที่แม่นมาก ได้ยินสัมผัสได้ รับรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่รอบตัว บางท่านนั้นสามารถบอกหรือทายใจคนอื่นได้ ทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน อีกทั้งไม่ว่าจะเจอหนักเพียงไหนก็รอดได้เสมอ คนที่เกิดในราศีกุมนี้ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีวาสนาดี ทำให้ ดวงชะตาดี มีบุญวาสนา ดวงของคนที่เกิดในราศีนี้ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์ มีทรัพย์บริวารมากมายก่ายกอง เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยจะขึ้น อย่างน้อยก็เสมอตัว แต่ก็ทำทำไป เพราะเป็นการทำบุญเสริมดวงสร้างบารมีให้กับโชคชะตาของเราจะดี เพราะคนที่เกิดในราศีกุม ดวงชะตาตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มักจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนอยู่เป็นประจำ อีกทั้งเป็นคนที่โดดเด่นที่สุด ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเป็นดาวเด่นในที่นั้น โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เพราะคนที่เกิดในราศีกุมนี้ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เป็นคนใจกว้าง มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงอยู่เสมอ ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย มีภาวะความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตนเอง เป็นที่รักของผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เพราะเป็นคนจริงจัง มีความกระตือรือร้น เพราะนิสัยเหล่านี้ จึงทำให้คนที่เกิดในปีกุม มักประสบผลสำเร็จในชีวิต ราศีที่สอง ดวงแข็ง เซนส์แรง ก็คือราศีสิงห์ คนที่เกิดในราศีนี้ มีเซนส์สัมผัส ที่6แม่นสุดๆ บางท่านนั้น มีลางบอกเหตุล่วงหน้าได้ แต่ไม่สามารถบอกเวลาที่จะเกิดขึ้น ได้ยินเสียงและสามารถสัมผัสได้ว่ามีอยู่จริง คนที่เกิดในราศีสิงห์นี้ เป็นคนที่มีสติปัญญาสลาดหลักแหลม และ เก่งที่สุด เพราะมักในด้านใดด้านหนึ่ง หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อีกทั้งยังเป็นที่รักของเพื่อนฝูง รักในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ คนที่เกิดในราศีสิงห์นี้ ถ้าดีจะดีใจหาย แต่ถ้าร้ายก็จะร้ายใจเสีย มีจิตใจห้าวหาญ กล้าได้กล้าเสีย ใจนักเลงไม่กลัวใคร อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบความสงบ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร เป็นคนเจ้าชู้ รักสบาย โชคลาภดี แต่เป็นคนขี้หึงหวงคนรัก อีกด้านหนึ่ง คนที่เกิดในราศีสิงห์นี้จะมีเพื่อนฝูงมาก เพราะเป็นคนกว้างขวาง จะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และสามารถสร้างฐานะของตนเองได้ คนที่เกิดในราศีสิงห์นี้ มักจะมีชะตาอาภัพ จะเจริญก้าวหน้าเพียงไหนก็ตาม มักพบอุปสรรคปัญหาอยู่เป็นประจำ มีเคราะห์ร้ายเสมอ วิธีแก้ให้หมั่นทำบุญปล่อยนก ปล่อยปลาเป็นประจำ ถ้าหากสร้างความดีไว้มากๆ ทางลบก็จะกลายเป็นบวก ดวงร้ายก็จะกลายเป็นดี กลับกลายมาส่งผลตอบสนองให้ได้รับ และเจอแต่สิ่งดีๆ ราศีที่3นั้น ราศีเมถุน เป็นคนที่ดวงแข็ง และส่วนใหญ่แล้วจะมีเซนส์เช่นกัน บางคนอาจจะได้กลิ่นมาด้วยความรู้สึก หรือมีลางบอกเหตุ มีเทพพรหมเข้าฝันบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า บางท่านหนักไปกว่านั้น ก็จะเจอจังๆเลย คนที่เกิดในราศีเมถุนนี้ ดวงชะตาส่วนใหญ่แล้วมักจะโลดโผน มีประสบการณ์ในชีวิตมาก จะมีเกียรติยศชื่อเสียง เพราะคนที่เกิดในราศีนี้ เป็นคนที่มีจิตใจกล้าแข็ง ไม่เกรงกลัวใคร ใจนักเลง นักรบ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างโมโหร้าย นอกจากนั้นคนที่เกิดในราศีสิงห์นี้ยังชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เป็นประจำ เป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดตนเองสูง ตัดสินใจได้รวดเร็ว ตรงไปตรงมา พูดจาขวัญผาซ่า ไม่มีจริตมารยา แต่คนที่เกิดในราศีนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เทียบกับคนที่เกิดในราศีอื่นๆ นับว่าราศีสิงห์นี้มีเสน่ห์เหนือกว่าราศีอื่นๆ เลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นแล้ว ราศีสิงห์ยังเป็นคนสร้างพูดสร้างเจรจา เจ้าคารมคมคาย คนส่วนใหญ่ก็มัก จะรักและเมตตาหลงเสน่ห์คนที่เกิดในราศีนี้ ราศีสุดท้ายนั้นคือราศีเมษ เป็นคนที่ดวงแข็งมีสัมผัสที่6แรงสุดๆ สายนี้บอกได้เลย ส่วนมากจะเจอมาเต็มรูปแบบ หรือเจอบ่อยๆ บางคนเห็นทุกที่ทุกเวลา แต่ ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนนะครับ คนที่มีลางสังหรณ์หรือสัมผัสที่6แม่นที่สุดบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ อีกทั้งคนที่เกิดในราศีนี้ ดวงจะแข็งแคล้วคลาดปลอดภัยได้อย่างหวุดหวิด เปรียบดังแมวเก้าชีวิตเลยก็ว่าได้ คนที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาแข็ง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกทุกข์ได้ยาก หนักหนาเพียงไหน ก็จะยืนหยัดสู้ได้และผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ใครคิดร้ายก็มักจะแพ้ภัยไปในที่สุด ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมษนี้ นับว่ามีภาวะความเป็นผู้นำสูง รักเกียรติยศ รักศักดิ์ศรี และไม่เคยคิดจะเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน ทำงานเก่ง ชอบความมั่นคง เป็นคนพูดน้อย โกรธยาก หายยาก และเป็นคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ในตัว นี่คือ ราศีที่เซนส์และสัมผัสที่6แม่นมาก ดวงแข็ง